สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เป้าหมายหลักก่อนการสืบพยานนัดถัดไป วันที่เก้า สิงหาคม ของฝ่ายจำเลยคือ หนึ่ง หานาฬิกาไม่มีเข็ม เรือนที่สองให้เจอโดยเร็วที่สุด สอง หว่านล้อมพยานชาวบ้านในพื้นที่ให้มีความเห็นคล้อยตามว่าเด็กสามารถเดินตามหมา ลงขึ้นเขาไปเองได้ ข้อหนึ่ง สำหรับยืนยันว่า จำเลยทั้งสอง ออกจากสวนยาง เวลา เก้านาฬิกา ยี่สิบสองนาที ตามให้การจริง เพื่อจะทำให้ ปากคำ ของพยานสำคัญ ที่จำเลยที่หนึ่ง ในสวนยางหน้าบ้านจำเลยนั้น งอนแงน ในแง่ของช่วงเวลา ที่จะได้ หรือที่เห็นจำเลยเวลานั้น และสองเพื่อบีบให้จำเลยที่หนึ่ง เหลือเวลาว่างไม่มาก ในการจะไปก่อเหตุ นั่นแปลว่า ทีมทนายดึกดำบรรพ์ไม่เล่น มุกน้องหายก่อนไฟดับ ไฟดับก่อนเก้าโมง อย่างแน่นอน เพราะไม่มีอะไร รองรับเวลาเกิดเหตุก่อนเก้าโมงเช้าเลย และถ้าได้นาฬิกาเรือนที่สองแล้ว ทางทีมจำเลยจะไปรุมที่แก๊งจำปาเพื่อบีบเวลาเกิดเหตุให้แคบลง จาก เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีให้แคบกว่านั้น อันนี้จะทำได้ง่าย เพราะเด็กแก๊งต้นจำปาอยู่ในกำมือของพวกนางรำยวบยวบ สามารถหาข้อมูลได้ง่าย และเข้าหาข้อมูลอะไร เพื่อบีบเวลา ง่ายนิดเดียวค่ะ เขาจะหาพยานเด็กให้การว่า ขณะเดินหาเด็กหาย พี่สาวของเด็ก ที่หาย ยังเดินหา ไปเล่นโทรศัพท์ไปบ้าง คือยังเปิดโปรแกรมติดพัน อยู่ เพราะเหตุนี้ ตัวเลข เก้าจุดสี่เก้า ที่ตรวจสอบจากการเล่นโทรศัพท์จะคลาดเคลื่อน ว่าจริงๆ พี่เด็กรู้ว่าหายก่อนเวลานั้นแน่นอน นี่แหละ ที่ทางจำเลยจะบีบเวลา ต่อไปก็แล้วแต่ ทางโจทก์จะแก้โจทย์นี้อย่างไร ในส่วนที่สอง ก็เพื่อจะให้บรรจบกับแนวทางสู้ว่าเด็กเดินไปตายเอง ในข้อสองนี้เริ่มแรกเสียงชาวบ้านส่วนใหญ่ จะไม่เห็นด้วยกระทั่งจำเลยเอง จะมีเพียงชาวบ้าน สายพรานป่า บางคนที่มองว่าเป็นไปไม่ได้แต่ความเห็นของพยานครอบครัวใกล้ชิดเด็กจะสำคัญกว่า เพราะพฤติกรรม บรรทัดฐาน นั้น มันบอกภาพรวมเด็กสามขวบไม่จำเป็นจะต้องมีพฤติกรรมตามบรรทัดฐาน ทุกคนแล้ว แต่การเลี้ยงดูความเป็นอยู่ จุดนี้ทางทีมจำเลยตามที่หัวหน้าทีมเผย ไต่ไปแล้วว่ามีผลชันสูตรหนุนหลังแต่ยังมีจุดบกพร่องที่ทางจำเลยจะพลาดได้คือ ถ้าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้ล่ะ พราก ซ่อน เด็กหนีออกมาได้ หลงขึ้นเขาช่วงหนึ่ง ตามเจอ เอาไปทิ้งในที่ที่ชัวร์ว่าตายแน่ ลำดับเหตุการณ์แบบนี้แหละ ที่เข้าใกล้ ผลชันสูตรที่สุด ลำดับต่อไป เราน่าจะได้เห็นการพนอ แก๊งจำปา อย่าง สุดลิม ทิมประตู ของอียายวบยวบ น่าจะมีการแจกทุนการศึกษาอีกรอบแน่ๆหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นาฬิกาใครที่มองเห็นตัวเลข ของจำเลยที่สอง แล้วเอานาฬิกาไปทิ้งไว้ที่ไหนล่ะ ถ้าเอาไปทิ้งแล้วไปซื้อนาฬิกาเก่าตามตลาดนัด หรืออื่นๆ ที่ใช้งานได้ ให้ศาลดูก็ได้มั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า บอกว่าบริสุทธิ์ ความเลวหรือเปล่าที่บริสุทธิ์ไม่มีดีเจือปนเลย ดิ้นกันให้สุด เฮ้อเพราะผลประโยชน์ทำได้ทุกอย่าง แจกทุนการศึกษาเด็ก ต้องเข้าแล้ว จากอียาผ้าเปิด ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่มใช้ วิธีมันแล้วล่ะ และป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีฉันว่าแนวทางสู้คดีที่ทางจำเลยวางไว้ ว่าเด็กเดินขึ้นไปตายเองเป็นเรื่องปกติ ที่ทุกทีมจะต้องใช้ปลายเปิดแบบนี้ แต่ที่ไว้ปกติคือวิธีการสู้คดีด้วยการปล่อยข่าว โน้มน้าวใจพยานให้กลับคำให้การ กลับความคิดมาตามแนวทางของตน วิธีสู้นี้อีฉันไม่การันตีว่ามาจากส่วนใด ตัวความเองหรือทีมงานแนะนำ รู้แต่ว่าวิธีนี้ น่าเกลียด ไม่สง่าผ่าเผย ยิ่งเสียงลือเรื่องเม็ดเงินเป็นจริง แล้วก็ จะน่าอดสูใจมาก ป่านนี้ ม้าเลวไพร่สถุนขี้ข้าของจำเลย ผัวนางรำยวบยวบนายนั้น น่าจะพรานไปถึงพยานชาวบ้านทุกคนแล้ว น่าจะพยายามชักจูง ความคิดเรื่องเด็กเดินขึ้นไปเองได้ ไปทั่ว ทั้งหมู่บ้านแล้ว เรื่องนี้ไม่ปกติ และขอให้คนรักความยุติธรรมอย่านิ่งนอนใจ ขอให้ชาวบ้านใช้วิจารณญาณ และตั้งอยู่ในความรู้สึกจริงๆของตน ท่านใดคิดว่า ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ อย่าคิดว่า ได้เพราะปล่อยให้ม้าเลวของจำเลย โน้มน้าว ได้เป็นอันขาด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า น่าเกลียดมาก ที่ทำแบบนี้ ซึ่งไม่ควรทำอย่างมากหมิ่นแม้จะผิดกฎหมาย เงินที่ได้มาถ้าไม่สุจริตความภูมิใจคงไม่มี และถ้าน้องเดินขึ้นเองแล้วใครตัดผมน้องล่ะคะ และผมที่ไปอยู่ในรถจำเลย ส่วนฮามอยจำเลยที่สอง ก็ไปอยู่กางเกงน้อง สงสัยนะ ยุ่งเหยิงกับพยาน อยากให้ศาลถอนประกันจังเลยค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ